มึงแอคเพื่อ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม 2128 เช่นเคยก็หลังจากที่เห็นคลิป ไฮไลท์อะไรไปเมื่อกี้นะ ที่โดดยิงโป้งบะโบบะหัวตรงหัวแตกเม็ดเดียวน็อกอะไรอย่างงี้นะ คลิปนี้ผมจะมาทำให้สำหรับพวกไฮไลท์หรือพวกอยากลากหัวเล่นอะไรอย่างงี้นะ โอเคป่ะทุกคนป่ะ อย่างแรกก็ไปเอาปืนมานะ AK ที่ผมขึ้นไว้ปกคลิปอะไรก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่เลย AK มังกร มังกรเงินมังกรฟ้าอะไรเงี้ยโอเค เทคนิคแรกที่ผมจะบอกเหมือนคลิปที่แล้วคือการวางเป้าที่ผมอยากบอกสำหรับ AK คือวางเป้าบนหัวอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ การวางเป้าบนหัวโอเคอะก่อนที่จะไปวางเป้าผมขอเปิดตั้งค่าดูก่อนแล้วกันเหมือนเดิม100ผมยิงผมก็เหมือนคลิปที่แล้วนะโอเคว่าก็จะไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้นะโอเค มาเข้าเรื่องการวางเป้ากันต่อเทคนิคการวางเป้าคือวางบนหัวกับวางข้างหัวประมาณนี้ ไม่ให้ขึ้นเป้าแดงนะทุกคนห้ามขึ้นเป้าแดงนะครับ การลาก AK ห้ามขึ้นเป้าแดงนะโอเคป่ะโอเคทุกคนรู้การวางเป้าไปแล้วต่อไปเทคนิคการลาก เทคนิคการลากก็มีการลากขึ้นตรงๆนะ ลากขึ้นตรงก็ต้องลากขึ้นตรงต้องระยะไกลนะโอเคป่ะ เดี๋ยว มันไม่ค่อยติดนะแต่ถ้าเทคนิคตรงไม่ติดทุกคนต้องลงขึ้นเดี๋ยวลงขึ้นเนี้ย เนี่ยลงขึ้นเป้าวางบนหัว ป่ะ ลงขึ้นเม็ดเดียวเห็นไหมทุกคนเม็ดเดียวโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวปรับเสียงก่อน ลงขึ้นเม็ดเดียวประมาณเนี้ยเนี่ย ลงขึ้นเม็ดเดียวเนี่ยเบ้ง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 อะไรเงี้ยโอเคป่ะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะเนี่ยต้องฝึกให้ชงให้ช่ำนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่การเล่น AK แบบนัดเดียวแต่พวกสายไฮไลท์อาจจะชอบนะทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะว่าผมสอนรายละเอียดไปในคลิปที่แล้วส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปแล้วก็ ย้อนไปดูได้นะคลิปที่แล้วผมรับอธิบายแบบละเอียด มากกว่านี้โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ DPI ผมก็ เครื่องให้มาเท่าไหร่ผมก็ปรับเท่านั้นนะครับทุกคนครับ ก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้หรือได้สาระอะไรจากคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยถ้าไม่ได้อะไรก็รอชมคลิปหน้าผมจะเอา เทคนิคอะไรมาบอกท่านผู้ชมอีกก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย